ก้อยขม อันนี้ลาบซุกจ้ะ พี่สาวมาเมื่อนี่ ลืมอันไหม
อืม งั้นเบิดมาประเทศอันนั้นเองบอก
บ่คอยเอาทั้งสองมาที่ตัว
มื้อนี้พ่อกับพี่สาวมาเยี่ยมเนาะจ้ะเนาะ
พ่อกับพี่สาวมาเมื่อจ้ะ
ได้ไป
พ่อมาแต่อำเภอบ้านนอนจ้ะ พี่สาวมาจากกรุงเทพนะ
พ่อมาจากอำเภอวานรนิวาสนั่นค่ะ
เขา
มาเยี่ยมลูกสาวหลาเพิ่น
เขาแบบบ้านเฮาเนาะเนาะ มาพ่อ
ไม่ไล่แถวนี้ก็มีติ
มันมีนะทั้งภูภูพานเนาะพ่อ
อันนี้พี่สาวค่ะ ผู้ใดเห็นก็ว่าก็ว่าน้องสาว โตน้อยกว่ากว่าน้อง
นี่เนื้อมันนี่ เนื้อ
น้องโตใหญ่กว่าเอื้อย <laughs>
พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบห้า
พ่ออายุเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ พี่สาวผู้ใดเห็นกับบ้านน้อง <laughs> ตัวน้อยกว่า
มาจ้า มากินข้าวนำกันนะจ้ะเนาะ
มันบอกกดยัง
กดแล้ว
มากินข้าวนำกันจ้ะ
มากินข้าวค่ะพี่น้องอุ้ยนั่งเต็มจอเลยวันนี้
พักนะอืม
พักสอง